หลังจากที่เราสามข้าวแล้ว เอางัวออกจากคอกบาดนี้ คอกก็เปื้อนเปื้อน ต้องเอางัวออกมานอก บ่มีเดิ่นให้มันอยู่เลย โอ้ย ข้าวกำลังงาม แต่น้ำบ่มี งึดหลาย มา มาเบิ่งข้าวบัดนี้ ข้าวงามอยู่ แต่หญ้าขึ้นเต็มหมดแล้ว อื้อ ยอดบักบวบ กินเบิดแล้วล่ะ ยอดบักบวบก็ดาย งัวอิหยังกินฮอดยอดบักบวบ เฮ้ย บ่เคยเห็น เตะกูซะเนาะ มาเบิ่งสวนหญ้าเรา หมากกระถินหลายหลาย เอ้อ งัวตัวนี้ เป็นไข้ เป็นไข้โตแข็ง โอ้ อืม กินลงไป